เมื่อครั้งพุทธกาลท่านบอกว่าชัดเจน ทางจงกรมเดินจงกรมนั่นเห็นไหม เดินจงกรมนี่ หนึ่งที่อาจต้องมีผลได้จากการเปลี่ยนอิริยาบถ ยืดเส้นยืดสายไปในตัว สองเดินทางไกล ได้ท่านบอกไว้ แล้วสามยืดเส้นยืดสาย มันมีส่วนได้นะร่างใจก็คือจิต ท่านภาวนา ท่านมีไว้ใน อานิสงส์ของการเดินจงกรมมีไว้บอกไว้หมดแล้ว เนี่ยท่านบอกว่าอย่างละเอียดละออ บอกเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อความเป็นคนดีคนดีทั้งนั้นนะ พระพุทธเจ้าสอนแง่ใดมุมใดไม่มีทางเสียหายเลย บอกในแง่ต่างๆเพื่อเป็นความดีความดีความดี อะไรไม่ดีปัดออกปัดออกสอนวิธีให้ละเอียดละออมากทีเดียว ดูในพระไตรปิฎก ก็ดูจังนั้นท่านแสดงไว้ ทีนี้เวลามาปฏิบัติทางด้านจิตใจ มันเบิกกว้างภายในนี่มันจะเรียงหาวิ่งถึงกันหมดนะ ตำรับตำรานี่กับธรรมชาติอย่างนี้พระพุทธเจ้ารู้ธรรมธรรมชาติอย่างนี้กระจายไปสอนโลกเอาออกจากนี่นะ คือเป็นท่าน มีในพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกเกิด หลังๆพระเจ้าปรินิพพานแล้วตั้งอะไรรู้มัน3 2 3 400 ปีเราลืมไปแหละ ในยานี้มั้งนะ เราคิดว่าท่านผู้เชี่ยวชาญ จะค่อยล่วงไปล่วงไปล่วงไปแล้วจะไม่มีแบบฉบับเอาไว้ท่านจึงถอดออกมาเป็นพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกแท้คือพระพุทธเจ้า นั่นแหละออกจริงๆอยู่ในนั้นหมดทำอยู่ในนั้น รู้มันก็จางไปเลยนะ มันเหมือนอะไรเมื่อไหร่ เรื่องใจเนี่ย เป็นแต่เพียงว่าถูกจอกผูกแหนผูกช่วงผูกตกช่วงพวกขามปิดเอาไว้มันไม่เห็นนี่พอเปิดจอกเปิดแหนออกน้ำมีอยู่แล้วนั่น เหมือนน้ำในบึงในบ่อ ในบึงใหญ่ๆเนี่ย จอกแหนปกคลุมหมดน้ำมีขนาดไหนดีขนาดไหนก็ไม่เห็น เลือดเลือขนาดไหนก็ไม่เห็นมองเห็นแต่จอกแต่แหนปกคลุม นี่แหละเรื่องที่เด็ดปิดใจหัวใจสัตว์ เหมือนจอกเหมือนแหน หัวใจสัตว์นั่นแหละได้แต่ <coughs> ทำนบใหญ่หรือบึงใหญ่ น้ำอาบน้ำทำเต็มอยู่ในนั้นหมดเลย พอเปิดจากเปิดแหนออก มองเห็นน้ำ เรียกผู้สำเร็จพระโสดาสกิทาคา นี่ผู้เห็นชัดนะเห็นน้ำนะ เปิดจอกเปิดมันทำไมมันมืดอะไรน้ำมาเปิดไปเปิดมาไปเห็นน้ำเนี่ย ที่จอกแหนปกคลุมไว้ เปิดมา อาบมาดื่มตกโอ้สำคัญหนักอะไรนะที่นี่นะ ทีนี้เวลาหยุดแล้วถึงจอกแหนจะปกคลุมก็ตามผู้นี้จะไม่ถอนเลยความเชื่อว่าน้ำนี่มีน้ำนี่สะอาดสุดยอด นี่ท่านว่าโสตกระแส กระแสแห่งพระนิพพานถ้าจริงถึงแล้วนะ พอเห็นแล้วมันก็เอาล่ะที่เปิดออกเรื่อยจอกแหนเปิดเรื่อยเปิดเรื่อยกว้างออกกว้างออกเบิกออกหมดโล่งเลยนั่น น้ำมีอยู่จะเมื่อไหร่นั่น นี่เวลานี้กำลังมัน จอกแหนปกคลุมหมด ชาวพุทธของเราชาวไทยของเราเนี่ยจอกแหนปกคลุมหมด ทั้งฆราวาสทั้งพระทั้งเขาทั้งเราไม่ยกเว้น ปกคลุมไว้มันจึงมีแต่อันนี้แสดงลวดลายตลอดเวลา ผลของมันเป็นความรุ่มร้อน เหตุของมันเป็นความดีดดิ้นเหตุอันลึกอีกอันหนึ่งดันออกมาให้ดีดให้ดิ้นนั่นมันเป็นชั้นๆออกมา พอดีดดิ้นออกมานี่ก็เป็นผลออกมาในแง่หนึ่งแง่หนึ่ง นี่เราจอกแหนมันดันออกดันออก คือกิเลสมันผลักดัน ไม่ได้คิดอยู่ไม่ได้ คือมันผลักดันตลอด อยากคิดอยากปรุงเป็นธรรมชาติของมันเรียกว่าเป็นอัตโนมัติ กิเลสเป็นอัตโนมัติ ผลักดันสัตว์ทั้งหลายให้ทำงานตามกิเลสเป็นอัตโนมัติทั่วโลกดินแดนนะ ไม่คิดไม่ได้คิดอยู่ไม่ได้อยากคิดอยากรู้อยากเห็นอยากอะไรมีแต่อันนี้ดันออกดันออกเป็นเรื่องกิเลสทั้งมวลนะ เมื่อยังไม่มีธรรมจะไม่รู้เลยว่าธรรมเป็นยังไงนะ ก็มีแต่เรื่องกิเลสทำงานทำงานบนหัวใจสัตว์โลกดีดดิ้นไปด้วยอำนาจของกิเลส มันผลักมันดันออกไปฟังให้ชัดนะสิ่งทั้งหลายฟังนะ หลวงตาบัวไม่นานจะตายนะธรรมประเภทนี้ใครมาพูดให้ท่านหลายฟัง เราไม่ได้คุย เป็นจากความจริงนี้แล้วพูดได้ทั้งนั้นบางท่านเลย เชื่อไม่เชื่อไม่สำคัญกับใครใคร จะเอาก็เอาไม่เอาก็กรรมของสัตว์ก็มีเท่านั้น เพราะเราไม่มีคำว่าได้ว่าเสียจากการสั่งสอนโลก เราพอทุกอย่างแล้วเราสอนด้วยความเมตตาจะดุจะด่าอะไรล้วนจะเป็นเรื่องของธรรมออกทั้งนั้นกิเลสไม่มีตัวจะออกจะว่าไง จะเผ็ดจะร้อนขนาดไหนก็ตามเราไม่เคยมีกิเลสมาแฝงขึ้นมาในหัวใจนี้ ตั้งแต่วันมันดับลงไปสิ้นโดยสิ้นเชิงแล้วมันมีแต่ธรรมจ้าอยู่ในหัวใจตลอดเวลาท่านหลายฟังไหม หลอกท่านหลายในเวลานี้ นี่แหละธรรมพระโลกได้ขึ้นเพียงหัวใจดวงเดียวนี่มันครอบไปหมดเลย ไม่มีอะไรที่จะมีอำนาจเหนือธรรมนี่แหละที่นี่เราก็พูดเรื่องธรรมนะเรื่องคิดนี่แหละที่ไม่มันอยากคิดอยากปรุงอยากอะไรอยากทุกสิ่งอย่างท่านจึงสอนให้จิตใจสงบ ด้วยการภาวนา คือมันวุ่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เหมือนว่าไฟมันแสดงไปตลอดเวลาที่หาน้ำดับไฟได้แก่ให้ภาวนาบ้างนะนั่นท่านบอก วิธีภาวนาทำไงคือจิตเนี่ยถูกกิเลสผลักดันออกแล้วที่นี่เอาธรรมตีเข้า ได้แก่ภาวนาเอาฝึกหัด เช่นอย่างเราได้พุทโธก็เอา แล้วแต่เราชอบจริตนิสัยของเราชอบทำบทใดเอาอันนี้แหละที่มาจับ ตรงนี้แหละตรงกิเลส มันดันออกมานี่ที่เอาธรรมอัดเข้าไปนี่ได้แก่พุทโธพุทโธปิด ไม่ให้มันออกเอาพุทโธทำงาน ผลของทำงานของธรรมกับผลของการทำงานกิเลสจะต่างกัน กิเลสมันจะพุ่งพุ่งอยากคิดอยากเห็นอยากปรุงอยากแต่งอยากรู้นั่นรู้นี่ตลอดแล้วกู้วันใจตลอดเวลาน้ำนี่ก็เป็นฟองถึงน้ำใสมันก็เป็นฟองกวนตลอดนั่น อันนี้ยิ่งน้ำมันเป็นตมเป็นโคลนแล้วมันก็เป็นอันเดียวกันหมดเลย กิเลสใจก็เป็นกิเลสจะแสดงมากก็เป็นกิเลสมันก็เป็นตมเป็นโคลนไปด้วยกัน ทีนี้เวลาเราภาวนา เราทำจิตของเราให้สงบให้ดูตัวเองให้ดีนะ เราทำนี่ทำเพื่อเราเพราะเหตุผลเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับหัวใจของเราทุกคนทีนี้เราจะระงับดับมันให้รู้เรื่องรู้ราวบ้างเอาทีนี้จะเอาคำไหนมามัด เอาพุทโธก็ได้ตามแต่จริตชอบทีนี้ช่องทางมันออกของกิเลสมันพุ่งพุ่งเอาพุทโธอัดเข้าไปตรงนี้ไม่ให้มันออกเอาพุทโธทำงานปิดไว้ปิดไว้มันอยากคิดอะไรไม่คิดเอาเป็นกับตายลองดู มันเป็นยังไงคิดมาตั้งแต่วันเกิดมันได้ผลอะไรทีนี้เราจะบังคับไม่ให้คิดอันนั้นแต่ให้คิดทางธรรม พุทโธนั่นคิดเหมือนกันแต่อารมณ์นี้เป็นอารมณ์ของธรรมอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ของกิเลสอารมณ์ของธรรมนี่คิดพุทโธพุทโธสติติดแน่นี่เนี่ยแล้วก็ค่อยสงบลงสงบลงเนี่ยที่มันพุ่งนะ สงบลงสงบลงพอจิตนี้ค่อยสงบลงจะเย็นสบายเบา นั่นผลของงานผลของธรรมทำงาน พุทโธทำงานผลของพุทโธได้แก่ความสงบเย็นภายในใจ พอมันเย็นแล้วมันก็พอรู้เหตุรู้ผลออดขณะก่อนนั้นมันรุ่งอย่างนั้นอย่างนั้นที่นี่ขณะนี้พอเอาพุทโธมาเป็นน้ำดับไฟจิตใจสงบอย่างนี้นี่ เริ่ม ได้สักขีพยานแล้วนะเอาหลังก็ขยับเขาอีกขยับเขาอีกหนักเข้าหนักเข้าที่นี่พุทโธกันแน่นหนาเขาแน่นหนาเขาความคิดเหล่านั้น อ่อนลงอ่อนลงมีแต่พุทโธสงบเท่าไรยิ่งสบายเนี่ยอันนั้น คิดเท่าไรยิ่งยุ่งมันต่างกันนะกิเลสกับธรรมดูแล้วว่ากิเลสเป็นยังไงธรรมเป็นยังไง ทีนี้พอพุทโธถี่ยิบเข้าใจอันนี้ยิ่งสงบเย็นลงสงบเย็นลงสุดท้ายจนกระทั่งพุทโธหายเงียบนั่น คือพุทโธหายเงียบมีแต่ความโล่งภายในใจ พุทโธที่ปิดวันนี้เปิดแล้วก็ที่มีแต่ธรรมอยู่สบายสบาย ต่อไปก็จิตก็เป็น ความสงบเป็นสมาธิแน่นหนามั่นคงขึ้นด้วยความสงบเย็น ทีนี้ความอยากคิดแต่ก่อนไม่อยากคิดที่นี่น่าเห็นไหม คิดกวนใจ จิตที่มีความสงบ แน่วแน่เข้าไปแล้วความคิดความปรุงที่อยากคิดอยากพูดแต่ก่อนดับหมดแล้วอยากคิดขึ้นมาก็ไม่อยากคิดมันกวนใจสู้อันสงบแน่วนี้ไม่ได้ ความคิดนี่มันปรุง มันกวนใจทีนี้ เวลาจิตเป็นสมาธิจิตแน่นหนามันคงด้วยความสงบเย็น อยู่นี่สบายสบายความคิดนี่ไม่อยากคิด ไม่อยากปรุงรำคาญ คิดเรื่องอะไรรำคาญทั้งนั้นอยู่อย่างนี้แน่วมีแต่ความรู้เด่น สง่าอยู่ภายใน ทั้งวันมันก็สบายอยู่นั่นนะ ไปนั่งอยู่ที่ไหนเดินที่ไหนอยู่ที่ไหนสบายหมดจิตไม่ควร กิเลสไม่ควรอย่างเดียวทำบังคับไว้แล้วสบายหมดนั่นแหละ อยู่ต้นไม้ภูเขาร่มไม้ใบหญ้าอดอิ่มอะไรไม่สนใจเหล่านั้นเป็นเพียงเครื่องอาศัยส่วนหลักใหญ่ที่จิตได้พึ่งพิงจริงๆอยู่กับธรรมที่มีความสงบเย็นเพราะฉะนั้นท่านผู้มีความสงบเย็นหรือมุ่งหวังมุ่งทางมากท่านจึงมายุ่งกับอะไร ท่านทำอย่างนี้ตลอดจิตของท่านสง่างามเรื่อยเรื่อย นี่เป็นขั้นเป็นขั้นนั้นนี่นะ ความสง่างามของจิตที่เพราะ การบำรุงรักษาจิตด้วยจิตตภาวนาสติสตังรักษาไว้ดีนี่เราพูดเฉพาะนักพระปฏิบัติเช่นพระปฏิบัติท่านไม่มีงานอะไร ท่านทำงานท่านโดยเฉพาะทั้งวันท่านเอาของท่านอยู่งั้นตลอดเวลาที่นี่จิตมันก็สว่างขึ้นเรื่อยจ้าจ้า นี่อยู่ไหนสว่างหมดเย็นสบาย ความเรื่องภายนอกนี่ไม่เป็นของสำคัญนะการอยู่การกินการหลับการนอนอะไรอะไรนี้ท่านไม่ได้ถือเป็นอารมณ์อันนี้เป็นที่รองรับความสุขความสบายท่านไว้เรียบร้อยแล้วเข้าใจไหมอันนั้นเป็นเพียงอาศัยเฉย จะอดจะอิ่มท่านไม่เป็นอะไรได้อะไรมาฉันยี่พอ นี่เยียวยาร่างกายเท่านั้นส่วนใจมีธรรมชาติรักษาแล้วคือทำบำรุงอยู่ตลอดเวลาเย็น นี่ขั้นเป็นขั้นอย่างนี้ นี่จากนี้ไปจิตนี่ก็มีความสง่างามขึ้นแล้วที่นี่เปิดทางด้านปัญญาออก ทางใช้ว่าศีลสมาธิปัญญา พอเปิดทางด้านปัญญาที่นี่เบิกกว้างออกกว้างออกอันนี้ความรู้ความเห็นเราที่ว่าดิบว่าดีที่ว่าทั้งวันทั้งคืนอยู่สบายสบายนี้ กลับตรงกันข้ามนะ ปัญญาที่ออกความรู้แจ้งเห็นจริงเป็นลำดับดาไปมีความสว่างสวายมีคุณค่าหนักกว่านี้อีกมากกว่านี้ทีนี้ก็ดีไม่ดีย้อนกลับมาตำหนิสมาธิความเย็นสบายของเจ้าของอยู่ไหนอยู่ได้สบายเอ้ย นี่มันนอนตายอยู่เฉยหนักเห็นไหม เพราะอันนั้นเลิศกว่านี้เขาไปอีกแล้วนี่แหละที่นี่เจ้าเอ๋อกว้างออกนะ เพราะปัญญาออกเท่าไหร่มันยิ่งรู้ยิ่งเห็นในสิ่งที่ไม่เคยรู้เคยเห็นมันมีอยู่ทั้งหมดในโลกธาตุนี้เป็นแต่เพียงว่าจิตนี่ถูกกับกิเลสปิดเอาไว้มันไม่เห็น ดังที่พระเจ้าทรงโลกวิถูรู้แจ้งโลกไอ้พวกเรานี่มันโลกวิถูแล้วมืดบอด มันต่างกัน ทีนี้พอนี้เปิดอีกมันก็เห็นเพราะสิ่งวันนี้ไม่ใช่มันมีอยู่แล้วเป็นเพียงว่าไม่เห็นเฉยๆ พอเปิดออกเท่าไหร่มันก็เห็นเขาเห็นเขากว้างออกกว้างออกเรื่อยๆเลย ทีนี้เรื่องความคิดความปรุงที่เป็นกิเลสนี่อ่อนตัวลงอ่อนตัวลงความคิดความปรุงทางด้านธรรมะนี่หนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นฆ่ากิเลสไปพร้อมฆ่ากิเลสไปพร้อมทางด้านปัญญาฆ่ากิเลสนะ ทางด้านสมาธินี่เหมือนกับหินทับหญ้าทับเอาไว้ พอด้านปัญญาเปิดหินออกขุด ลากมันอยู่ที่ไหนหญ้านี่ขุดลากหญ้าออกนั่นคือปัญญา จ้าออกจ้าออกจ้าออกเรื่อยแล้วพอถึงขั้นปัญญาก้าวเดินแล้วที่นี่เอาแล้วนะ นี่ดิ้นนะพอปัญญาได้ก้าวเดินแล้ว พวกกิเลสทั้งหลายนี่หมอบลงหมอบลงปัญญาเหยียบแหลกเหยียบแหลกเหยียบแหลก ตั้งแต่ก่อนกิเลสเป็นอัตโนมัติมันพาคิดพาปรุงพาดิ้นพาดีดทีนี้ทำพอคุณก้าวถึงขั้นปัญญาแล้วนี่ทำเป็นอัตโนมัติเข้าใจไหม แทนกันแล้วเนี่ยทำเป็นอัตโนมัติแก้กิเลสที่นี่เอากิเลสตัวไหนออกมาไม่ได้ทำนี่หมุนติ้ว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 เป็นอัตโนมัติ นี่แหละเราไม่เคยเห็นอัตโนมัติขึ้นเวทีฟันกับกิเลสก็ยังได้เห็นพูดนี่ไม่ได้เอามาจากไหน เราจะไปหาดูคัมภีร์ก็ไปเห็นดูคัมภีร์นี่เลยกิเลสอยู่นี่ทำอยู่นี่ฟาดกันอยู่ที่นี่มันลู่ขึ้นมาลู่ขึ้นมามันก็จ้าออกจ้าออกนี่กิเลสยิ่งหมอบยิ่งหมอบหมอบเท่าไรสติปัญญายิ่งเฉียบยิ่งแหลมยิ่งรวดเร็วพอโผล่หน้าภาพขาดสะบั้นขาดสะบั้น นี่เรียกว่า ทำงานศาสนาจำว่าเนี่ยศาสนาพระพุทธเจ้าสดๆร้อนๆเอามาขึ้นเวทีฟาดกับกิเลสเห็นจะ ประจักษ์ตาเรานี่แหละชัดเจนมากทีเดียว เดี๋ยวกระทั่งว่าบางทีจนสำคัญตน มันไม่ใช่สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเหรอเนี่ย เหมือนหนึ่งว่าเป็นพระอรหันต์น้อยๆขึ้นมาคือมันหมดเงียบเลยตัวที่มันเคยเป็นข้าศึกมากน้อยหมดมีแต่อำนาจของธรรมจ้าอยู่นี่เอาโผล่ออกมาตัวไหนโผล่ออกมาภาพขาดสะบั้นไปเลยนี่แหละอัตโนมัติของธรรมฆ่ากิเลสไม่ใช่เราตั้งหน้าตั้งตาจะฆ่าตลอดเวลาเมื่อถึงขั้นอัตโนมัติแล้วกิเลส ทำลายสัตว์โลกก็เป็นอัตโนมัติของมันให้รับความทุกข์ทรมานฉันใด ทำธรรมะที่เป็นเพื่อปราบปรามกิเลสก็ฉันนั้นเหมือนกันปราบอะไรเกิดขึ้นมาปราบเรื่อยเรื่อยจนกระทั่งขาดสะบั้นผางได้หมดเลย ไม่มีอะไรเหลือจ้าเนื้อไปยังไงไปอย่างนี้นั่น นี่พูดจริงๆนะมันเป็นอย่างนั้น พูดออกมาจากหัวใจนี่นะแล้วมาโกหกท่านทั้งหลายหรือยิ่งมาจวนจะตายตายเปิดออกเปิดออกเวลาดีมันจะไม่ได้รู้ได้เห็นจะแบกคัมภีร์เฉยไม่เกิดประโยชน์แบกคัมภีร์จำมาเฉยเรียนมามากน้อยไม่เกิดประโยชน์ถ้าไม่เอาขึ้นมาปฏิบัติ ต้องปฏิบัติซะก่อนมันถึงจะรู้ได้เห็น ดีละเรื่องทำที่ว่าเป็นอัตโนมัติฆ่ากิเลสเป็นอย่างนี้นะพอถึงขั้นปัญญาแล้วออกจากปัญญาแล้วเป็นปัญญาอัตโนมัตินั่นบางที่คำว่าสติปัญญาอัตโนมัติเป็นเองเป็นเองเป็นเองไม่ว่าอยู่ที่ไหนเว้นแต่หลับ นอกนั้นไม่มีงานนี้ไม่มีการไม่มีอะไรเลยมีแต่งานฆ่ากิเลสตลอดเวลา พอตื่นนอนพับฟัดกันแล้ว ฟัดกันแล้วหลับเท่านั้นบางทีไม่หลับ กลางคืนนอนกลางคืนทั้งคืนไม่หลับเลยก็มี คือมันเพลิน นี่อัตโนมัติคือสติปัญญาฆ่ากิเลสมันเป็นอัตโนมัติถ้ากิเลสหายเงียบไปนี่มันก็คุยเสียนี่ก็เป็นงานอันหนึ่งเสียพอเจอกิเลสมันก็ฟาดกันอีกก็เป็นงานอันหนึ่งอยู่อย่างนี้ตลอดตลอดกลางคืนนอนไม่หลับเลย คือมันหมุนอยู่ตลอดเวลาแล้วนอนนี่อันนี้ไม่ลงเวทีนั่นเนี่ยนั่งมวยฟัดกันในวงในไม่หยุดไม่ถอย นอนให้หลับมันไม่หลับแล้วลุกขึ้นมาก็เอาอีกเอาอีกสุดท้ายแจ้งสุดท้ายแฉงอ้าวมันจะตายแล้วนะนี่นาวะ กลางวันจะพักนอนมันก็ไม่ยอมนอนมันหมุนนี่แหละเห็นไหม ถึงขั้นปัญญาอัตโนมัติที่จะ พ้นจากกิเลสโดยประการทั้งปวงเห็นโทษกิเลสนี้เต็มหัวอกเลย แต่ก่อนไม่เคยเห็นมันเป็นบ้ากับมันเต็มตัว ที่เวลาเห็นโทษของกิเลสก็เห็นเต็มหัวใจเห็นคุณค่าของธรรมก็แบบเดียวกันมันจะอยู่ได้ยังไงมนุษย์เรา มันต้องรีบตลอด พ้นแค่อย่างเดียว ที่ว่าจะถอยนั้นไม่มีเลยคอขาดขาดไปเลย ที่จะ นี่แต่จะให้หลุดพ้นหลุดพ้นนี่เวลาจิตสติปัญญาอัตโนมัติแล้วยังเข้าขั้นมหาสติมหาปัญญายิ่งจ้าเข้าไปเป็นน้ำรับน้ำซับน้ำซับน้ำซึมไหลไปเลยซึมไปเลยนี่สติปัญญาเป็นขั้นเป็นขั้นจากการฝึกการทรมานตัวเองนะ นี่พอถึงขั้นมหาสติมหาปัญญานี้กิเลสเหมือนเป็นประหารน้อยๆนะเหมือนไม่มีเลย แต่ท่านี้ก็ซึมหากันนั่นเห็นไหมกิเลสมันซึมละเอียดสติปัญญามหาสติมหาปัญญานี่ก็ซึมตามกันล้างกันชะกันล้างกันตลอดจนกระทั่งหมด โดยสิ้นเชิงทีนี้สติปัญญาที่แบบเป็นอัตโนมัติทั้งสติปัญญาอัตโนมัติทั้งมหาสติมหาปัญญาเป็นอัตโนมัตินะ จะยุติทันทีเลย อ้าวจะฆ่าอะไร กิเลสก็ตายหมดแล้วเครื่องมือที่ฆ่ากิเลสมันก็ปล่อยเหมือนเราทำการทำงานทำบริเสร็จแล้วก็ปล่อยนี่ปล่อยมือเราทำเช่นเราสิวไม้เราฟันไม้เนี่ยพออันนี้เสร็จแล้วเราก็ปล่อยนี่ปล่อยนี่พอเสร็จโดยสิ้นเชิงแล้วก็หมด การก่อสร้างไม่มีกิเลสสิ้นเสร็จโดยนั้นแล้วการสร้างอาสร้างธรรมไม่มี มหาสติมหาปัญญาที่หมุนตัวเป็นเกลียวนั้น มันก็ทราบได้ชัดว่าเป็นมรรคทั้งนั้นทางเดินลึกเครื่องมือส่วนละเอียดละเอียดละเอียดสุดยอดฆ่ากิเลสเมื่อกิเลสขาดสะบั้นลงไปแล้วเครื่องมือละทั้งหลายมีมหาสติมหาปัญญาเป็นสำคัญระงับลงเองไม่ต้องบังคับ ระงับลงเองมีแต่ความเสวยผลเท่านั้นจ้าอยู่ในใจที่จะฆ่าตัวอะไรก็มันชัดแล้วมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างหมดโดยสิ้นเชิง ไม่มีอะไรเหลือแล้วนั่นแหละท่านว่า สว่างจ้าขึ้นมาพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระอรหันต์ท่านบรรลุธรรมอย่างนี้เอง จะไปทูลถามพระเจ้าแล้วมันเป็นอย่างเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันกิเลสประเภทเดียวกันธรรมะประเภทเดียวกันสังหารแบบเดียวกัน กิเลสขาดสะบั้นไปแบบเดียวกันบริสุทธิ์แบบเดียวกันไปถามกันหาอะไรพูดแล้วสาธุทันทีพระพุทธเจ้าจะประทับอยู่ข้างหน้าไม่ทูลถามนั่นเห็นไหมสันทิติโก ผู้ปฏิบัตินั่นแหละจะเป็นผู้รู้เองเห็นเองจากการปฏิบัติของตัวเองนี่พระพุทธเจ้าประทานให้แล้วอย่างเด็ดขาดก็มามันรู้อย่างนี้แล้วก็จะไปทูลถามหาพระพุทธเจ้าทำไมถ้าทูลถามอยู่ธรรมะนี่ก็ยังไม่เด็ดขาดใช่ไหมก็เมื่อธรรมะเด็ดขาดเรารู้ก็ตามธรรมะแล้วจะถามท่านหาอะไรนั่น พอพูดอย่างนี้เราก็ เราไม่ลืมนะ ตอนเย็นๆไว้ ท่านพ่อแม่ครูอาจารย์มาเทศธรรมะอย่างเด็ดทีเดียวนะเอาอย่างเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลย ที่จะ ว่าเรื่องเปี้ยงก็คือว่า มีองค์หนึ่งพูดขึ้นมาถึงเรื่อง อัฐิของหลวงปู่เสากลายเป็นพระธาตุ เนาะ ท่านว่างั้นนะ ถ้าหลวงปู่เสาไม่กลายเป็นพระธาตุแล้วพวกเรามันก็เป็นขอนสุ่มละสิผมว่า ฟังที่นะ หลวงปู่เสาขึ้นท่านแน่แล้วหลวงปู่เสานี่เป็นพระอรหันต์พูดง่ายๆและอัฐิกลายเป็นพระธาตุพระเต็มมาเล่าให้ฟัง ว่าอัฐิของหลวงปู่เสาเป็นพระธาตุท่านก็เลยพูดอย่างนี้นะ ถ้าหลวงปู่เสาไม่เป็นพระธาตุแล้วพวกเราปฏิบัติมานี่มันก็เท่าขอนสุ่มละสิมันไม่มีความหมาย ถ้าทำยังมีความหมายอยู่พวกเราปฏิบัติก็จะเป็นไปได้อย่างนั้นความหมายว่างั้น พอจากนั้นแล้วก็มีอีกองค์หนึ่ง อัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุแล้วส่วนที่เป็นผุยเป็นผงที่ยังไม่เป็นพระธาตุ เขาคนเขาเอาไปหน่อยผ้าขึ้นตรงผ้านี่นะเอาไปตำบดละเอียดแล้วเอาไปทำรูปนี้จำหน่ายขายว่างั้นนะ ท่านก็เปี้ยงขึ้นเลยตรงนี้เลยนะท่านสะเทือนใจท่านมากนะ ท่านก็เฮ้อเฮ้อกันเลย คือเอา อัฐิของท่านไป ทำเป็นพระผงพระอะไรอย่างนี้ขายนั่นแหละท่านขึ้นแรงนั่นเนี่ย เฮ้อเฮ้อก็เลยชี้นี่เลย นี่พวกนี้ปฏิบัติแบบไหนนั่นมันปฏิบัติแบบหมาว่ากันนะหาแท้กระดูกใช่ไหมนี่จะปฏิบัติแบบไหนเนี่ยว่างั้นนะชี้อยู่ตามนั่งอยู่นั่นนะเฮ้อเฮ้อกันเนี่ยใส่เปี้ยงเปียงพอเต็มยศแล้ว พอสุดท้ายเรามาพูดแล้วสาธุท่านยกมือขึ้นเลยนะ แม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าก็ไม่ทูลถามท่านว่า ทูลถามท่านหาอะไรของอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกัน แล้วทูลท่านถามท่านหาอะไรเท่านี้ เราก็ฟังว่าทูลท่านถามท่านหาอะไรเวลามันมาเป็นขึ้นมานี้มันก็เข้าอันเดียวกันเลย ไม่ได้คุยไม่ได้สวมรอย อ๋อท่านจะเท่านั้นพอ ทูลถามว่าอะไรอะไรเป็นพระพุทธเจ้า อินเดียหรือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าปรินิพพานอยู่ที่เมืองอินเดียหรือเป็นพระพุทธเจ้านั่นพระรูปพระโฉมร่างกายของเราที่ไหนตายได้เผาได้ฝังได้ทั้งนั้นนะธรรมชาติที่ พุทธะแท้คืออะไรอันนั้นที่ท่านรู้ท่านเห็นจริงๆนั่นแหละพุทธะแท้ศาสดาองค์แท้จริงคือนั่นเองเพราะงั้นท่านเป็นในตัวท่านเต็มตนเต็มยศแล้วท่านจึงไม่ทูลถามพระเจ้าจะถามท่านหาอะไรก็อันเดียวกันอย่างเดียวกันความหมายว่างั้น นี่แหละท่านว่าเราก็ฟัง ตอนท่านพูดแล้วก็ฟัง ก็แล้วมันยังไม่เป็นเข้าใจไหมล่ะ แล้วก็ฟังที่เวลาปฏิบัติแบบมันผางขึ้นมาแบบนี้นะ อ๋อทันทีเลยเนี่ยลงอันเดียวกัน ไม่สวมรอยไม่โอ้ไม่อวดก็ของอย่างเดียวกันรู้อย่างเดียวเห็นอย่างเดียวกัน แล้วจะไปทูลถามให้อะไรแล้วพระพุทธเจ้าคือใครคืออะไรไม่จะไปทูลถามอะไรนั่นเข้าใจไหมล่ะที่นี่ นี่แหละศาสดา องค์เอกอยู่ปัจจุบันในจิตที่ให้ถึงขั้นบริสุทธิ์ล้วนๆแล้วไม่ต้องทูลถามเลย พระพุทธเจ้ามีกี่พระองค์ในโลกธาตุนี้มีมากขนาดไหนนี่เราพูดไปโลกนี้มันจะสกปรก เราจึงไม่พูดนะ มันไม่เกิดประโยชน์จะมีแต่โทษอย่างเดียวจ้าเข้าไปตรงนี้มันรู้กันหมดเลยจะว่าไง นั่นเห็นไหมอย่าว่าแต่พระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเลยนะมันจ้าแล้วมันเข้ากันหมดเทียบเหมือนกับน้ำมหาสมุทร นี่น้ำมหาสมุทรเอาน้ำไหลมาจากคลองต่างๆทั้งบนฟ้าทั้งมาตามพื้นแผ่นดินมาจากคลองนั้นของนี้พอเข้าถึง มหาสมุทรผางเท่านั้นล่ะน้ำทั้งหมดนี้จะลบออกหมดเลยว่าจากบนฟ้าจากสถานที่ต่างจะเรียกได้คำเดียวว่านี่น้ำมหาสมุทรเท่านั้นพอ มาจากไหนไม่สำคัญพอลงนั้นแล้วเรียกมาน้ำมหาสมุทรหมดเลย อันนี้ท่านผู้บำเพ็ญบารมีทั้งหลาย นับแต่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ลงมาถึงบรรดาสาวกทั้งหลายตลอด สัตว์โลกทั่วไปนี่เหมือนกับน้ำนะไหลมาจากที่ต่างๆคนนี้บางสร้างบารมีมาแค่นี้แค่นี้ สั้นยาวเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาไหลจากของนั้นของนี้ตกมาจากบนฟ้าก็เป็นฝนพอลงแล้วเป็นน้ำมหาสมุทรเป็นน้ำมหาสมุทรอันนี้ก็ไหลมาไหลมาจากของต่างคือผู้สร้างบารมีนั่นแหละคำว่าไหลมา ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาพอมาถึงนี่ผึงเป็นมหาสมุทรอันเดียวกันหมด ว่าน้ำของนั้นของนี้ไม่มีความหมาย บนฟ้าอากาศที่ไหนไม่มีความหมายเองความหมายเต็มตัวอยู่ที่ว่าน้ำมหาสมุทรคำเดียวพอ อันนี้ก็เหมือนกันผู้สร้างบารมีมาพอจิตใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาก็ยังเรียกสายนั้นสายนี้อยู่นะพอผางเข้าไปถึงวิมุตติจิตธรรมตรัสรู้ถึงนี่แหละมหาวิมุตติมหานิพพานคืออันนี้เอง ธรรมธาตุคืออันนี้เองถามไข่เท่านั้นพอเข้าใจไหมนี่แหละที่ว่าถามมาพระเจ้าอะไรพอจ่อปั๊บลงไปเป็นมหาสมุทรไปแล้วจ่อปั๊บลงไปเป็นธรรมธาตุเหมือนกันหมดแล้วเข้าใจไหมเป็นมหา สมุทรมหาวิมุตติมหานิพพานเหมือนกันหมดแล้วเหมือนน้ำในมหาสมุทรเนี่ยพอน้ำไหลลงไปรวมแล้วมือจ่อลงไปเป็นมหาสมุทรด้วยกันหมดเลย นี่แหละธรรมพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นท่านถึงว่าไม่ทูลถามทูลถามแล้วมันจ้าอยู่นั้นแล้วเหมือนกันหมดแล้ว จะทูลถามหาอะไร นี่แหละธรรมพระพุทธเจ้าสอนนั้นขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติตามนะถ้ามาปฏิบัติแบกคัมภีร์อยู่ก็แบกนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไร ขอให้นำมาปฏิบัติมากน้อยจะได้ผลเป็นลำดับลำดาไปเว้นแต่นอน จมอยู่เฉยไม่เกิดประโยชน์ พากันจำมานะ ว่าจะพูดอะไรวันนี้มันขึ้นจะเปี้ยงเปี้ยงแล้วมันขึ้นมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่พวกบ้าฆราวาสญาติโยมเข้าใจไหม เนี่ยตั้งแต่ก่อนจังหันที่ตอนไหนไม่รู้นะเนี่ย มันรู้แล้วอันนั้นมันดูมันยังหิวโหยยังไม่อิ่มยังไม่พอขึ้นอีกฟาดอีกนี่พอแล้วยังไม่พอมันเจ้าของก็กำลังจะตายแล้วหรือว่าไงเนี่ย สมณะทุกคนนะ เวลานี้เรื่องกิเลสนี้หนาแน่นมากทีเดียวจนดูจะดูไม่ได้นะพูดจริงๆนะ แต่ทำดูโลกไม่เหมือนโลกดูธรรมโลกดูธรรมตำหนิก็ถึงใจ แทงก็หัวใจชมก็แทงหัวใจ ตำหนิก็แทงหัวใจแต่ทำแล้วไม่มีแทงหัวใจดูไปเห็นไปเหมือนไม่มี ถ้าเวลาจะพูดนี่ก็ออกเลยทันทีเพราะจบแล้วหายเงียบเลย นั่นแหละทำต่างโลกนะไม่ได้กระทบกระเทือนจิตใจท่าน แล้ววันนี้เทศเท่านั้นนะเทศเท่านั้นหรือเท่านี้อะไรก็ไม่รู้มันกำลังจะตายแล้วผู้เทศนี่นะ